ลูกหยังพ่อ
ลูกทองดีครับ
อันนี้ลูกทองดีค่ะพี่น้องควายไทยควายงามราคาเก้าหมื่นบาทค่ะ ต่อรองกันค่ะเออส้มส้มส้มหลายหลายพี่น้อง ลูกพ่อทองดีพุ่นอ้าวหันหน้ามาให้พร้อมเรียบร้อย งามบ่ค่ะควายไทยควายงามพ่อพันธุ์ของเฮาค่ะ อ่า โอ้ เพิ่นต่อรองเพิ่นเว้าจาว่าคุยกัน อืม หูเชื่องค่ะ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆค่ะ ควายไทยควายงาม ลูกพ่อทองดีราคาเก้าหมื่นบาทค่ะ ลูกทรงสวยงามค่ะ พ่อพันธุ์สิได้เป็นของไผน้อเพิ่นคือต่อรองกันคักหุ่มคักค่ะพี่น้องหุ่มคักหุ่มแน่ลูกพ่อทองดีควายไทยควายงามพี่น้อง เอ่อเพิ่นดูยืนสง่าเชิดเชิดเลิศเลยล่ะพี่น้องอืมเนาะ เลิศเชิดเลยค่ะ เจ้าของเพิ่นก็ยืน ก็ บางครั้งนี่การที่งัวควายเรานี่ควายเถิกควายผู้เรามีเชื้อมีแถว เออ การที่เวียดจะเอาไปต่อนี่เขาเขาเจ้าก็วิเคราะห์มาแล้วก็บ่เอาค่ะบ่เอาไปค่ะพี่น้องแต่ว่าเอ่อเราก็เลี้ยงอยู่ในนี่ผู้ใดอยากได้ไปคุมฝูงหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็คุยกันบ่แม่นธรรมดาเดะค่ะพู้นน่ะ ค่ะพู้นน่ะโอ้เจ้าของเพิ่นรู้พู้นน่ะพี่น้อง ว่ารู้คักรู้รู้คักรู้คักเอาบ่เอาบ่เพิ่นเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ เออ พู้นน่ะ ลูกพ่อทองดีควายไทยควายงามราคาเก้าหมื่นบาทค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ส่ำนี้ล่ะพาพี่พาน้องเบิ่งควายไทยควายงาม ควายไทยควายงามขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเบิ่งพ่อเบิ่ง